เวลาแปดนาฬิกา
สวัสดีค่ะ นภารัตน์ พรพจน์
สวัสดีครับ ผมอนุพงศ์กีคอม
สวัสดีค่ะธิดารัตน์ชื่นธงชัย
สวัสดีครับ ประสานไปใหม่
สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอที่เรานำมาศึกษาวัฒนธรรมโรงเรียนก็คือ โรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีค่ะ ขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ จากวีดีโอที่ได้ชมผ่านไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ จะเห็นได้ว่าโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรี มีวัฒนธรรมที่เด่นชัดคือ วัฒนธรรมประเภทแบบปรับตัว เป็นวัฒนธรรมที่เน้นส่งเสริมความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ การใช้จินตนาการ ส่งเสริมการทดลอง ลงมือปฏิบัติจริง มีการลองผิดลองถูกจนกว่าจะบรรลุเป้าหมาย ให้อิสระในการคิด ซึ่งโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรี มีวัฒนธรรมที่สอดคล้องกับวัฒนธรรมแบบปรับตัว ซึ่งจะเห็นได้จากกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นหนักไปทางด้านวิชาการ อาทิเช่น
ด้านวิทยาศาสตร์ มุ่งเน้นการสังเกต การทดลองทั้งในและนอกห้องเรียน ส่งเสริมให้เด็กกล้าตัดสินใจ กล้าคิด กล้าทำ และเน้นการปฏิบัติจริง
ด้านคณิตศาสตร์ มุ่งเน้นการเรียนรู้ที่ฝึกทักษะและค้นหาคำตอบ เปิดโอกาสให้นักเรียนได้แสดงความคิดเห็น
ด้านศิลปะ มุ่งเน้นส่งเสริมให้นักเรียนมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์
นอกจากนี้ โรงเรียนสุรศักดิ์มนตรี ยังมีวัฒนธรรมแบบมุ่งผลสำเร็จในการแข่งขันการทำงาน เพื่อสร้างผลงานและการริเริ่มในระดับบุคคล เพื่อมุ่งสู่ความสำเร็จและสมบูรณ์แบบ ซึ่งจะเห็นได้จากการแข่งขันวงโยธวาทิต ซึ่งเป็นการฝึกทักษะแต่ละบุคคลเพื่อมุ่งไปสู่ความสำเร็จและเป้าหมายเดียวกัน คือชัยชนะในการแข่งขัน ซึ่งโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีก็ได้รับรางวัลการันตีในความสำเร็จคือชนะระดับโลกมาแล้ว
นอกจากนี้ โรงเรียนสุรศักดิ์มนตรียังมีการแข่งขันประเภทอื่น ๆ ไม่ว่าจะเป็น การแข่งขันหุ่นยนต์ การแข่งขันจรวดขวดน้ำ ซึ่งเป็นการฝึกทักษะการทำงานเป็นทีม เพื่อบรรลุเป้าหมายเดียวกัน
สรุปแล้ว โรงเรียนสุรศักดิ์มนตรี มีวัฒนธรรมที่เด่นชัด ในประเภทแบบปรับตัว และยังส่งเสริมวัฒนธรรมประเภทแบบมุ่งผลสำเร็จอีกด้วย